สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาชม พระผงสุพรรณกันนะครับ พระผงสุพรรณเนื้อดำนะครับ พระผงสุพรรณนี่ก็กุวัดมหาธาตุที่ สุพรรณบุรีนะครับ สร้างสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ เป็นพระกุนะครับ มีเนื้อดินแดงเนื้อดำ สวยๆงามๆนะครับ มีหลายหน้านะครับ หน้าแก่หน้าหนุ่มหน้ากลางนะครับ มีหลายรูปทรงนะครับ เลือกชมเลือก แล้วแต่ว่าท่านใดจะชอบแบบไหน อันนี้ก็ธรรมชาติสุดๆแล้ว พระองค์นี้ เป็นพระที่สวยงามนะครับ ถ้าเลี่ยมกรอบดีๆนะครับ พุทธคุณนี่ คงกระพัน แคล้วคลาดนะครับ และก็เมตตาด้วยนะครับ ถ้ามาเปรียบเทียบกับ พระนางพญานี่ก็ เจ้าแม่ประจามเทวี ได้สร้างไว้นะครับ ไอ้ ถ้าพุทธคุณก็ ถ้าเป็นผู้หญิงห้อยก็ห้อยนางพญานี่ก็พุทธคุณดีเลย ปราบสามีได้เลยนะครับ สามีที่ ไม่ฟังเมียเนี่ยให้เมียห้อยเนี่ยสามีต้องยอมนะครับ ตอนนี้ก็มาอีกเคสหนึ่งก็คือ ถ้าเมียห้อยนางพญาผัวต้องห้อยผงสุพรรณนี่ก็ปราบกันอยู่อีกเหมือนกันนะครับ แล้วแต่คนชอบแล้วแต่ความคิดของคนนะครับ หาชมกันสวยๆแบบเนื้ออย่างเงี้ยก็พอยังเจอยังหากันได้อยู่นะครับ ยังเจอตามท้องตลาดก็ยังมีครับ แต่ว่า ผมก็เอามาให้ชมสักองค์หนึ่งเป็นพระที่ผมดูแล้วผมชอบนะครับ หน้าหนุ่มหน้าแก่ หน้าแก่หน้ากลางหน้าหนุ่ม อันนี้จะออกเชิงหน้ากลางนะครับ หน้าหนุ่มหน้ากลาง มาดูด้านหลังกันนะครับ แสงไฟไม่ค่อยดี ด้านหลังก็จะมีรอยกดนิ้วนะครับ ด้านหลังกดนิ้ว เป็นพระขนาดเล็กนะครับ ไม่ใหญ่มาก สวยนะครับ เป็นพระ Benjapakee นะครับ Benjapakee พระเครื่องนะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ อยู่ในชุด Benjapakee ครับ และดูด้านข้างนะครับ ความธรรมที่เป็นธรรมชาตินะครับ ก็จะไม่ตรงจะคดบิดเบี้ยวๆนะครับ พระสมัยพระนเรศวรมหาราชนะครับ ได้สร้างไว้นะครับ บรรจุกุในที่สุพรรณบุรีนะครับ มาดูด้านข้างอีกด้านหนึ่ง ก็จะเบี้ยวๆอย่างนี้เหมือนกัน จะไม่ตรงนะครับ แต่พระรุ่นใหม่ๆมาแล้วที่สร้างที่วัด พระศรีนะครับ ก็จะ ขอบจะไม่เหมือนพระกุอย่างนี้นะครับ ก็จะตรงสวยงามเลยนะครับ ที่ไม่ใช่พระกุ แต่อันนี้เป็นพระกุสร้างยุคพระนเรศวรมหาราชนะครับ แล้วเดี๋ยวมาส่องกล้องให้ดูกันนะครับ ผมจ๊อย อ่างทองนะครับฝากติดตามกันนะครับแล้วก็จะเอาพระ เก่าๆที่มีความนิยมมีความต้องการสูงมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับตอนนี้มาส่องด้านหลังก่อนก็ได้ ดูคราบกุคราบดินก็ยังอยู่นะครับดินก็จะออกเหมือนกุ วัดบ้านกลางเหมือนกันดินสุพรรณก็จะออกแบบสีที่น้ำตาลแดงๆเหมือนกัน นี่ เกาะแน่นนะครับ นี่เป็นเนื้อดำ นางพญาก็มีเนื้อดำ เหมือนกัน การสร้างครับสมัย ยุคก่อนๆนะครับ มีนิ้วมีรอยกดนิ้วสวยๆ เดี๋ยวเปลี่ยนพื้นใหม่ อยู่กับพื้นนี่เลย ค่อยๆวางเดี๋ยวหน้าสึกหมด นี่ครับ แข็งแกร่งมากนะครับเหมือนหินไปเป็นเหมือนเป็นหินไปแล้วครับ มีรอยตัดสมัยก่อนมี เป็นพระชุด Benjapakee นะครับผงสุพรรณนะครับ มาดูด้านหน้ากัน เดี๋ยว ผมกลับบ้านผมก็จะเอาลงให้ชมเยอะๆนะครับมี ผงสุพรรณพระรอด พระนางพญา แล้วก็ซุ้มกอนะครับซุ้มกอก็เอาลงไปบ้างแล้ว สองหน้านี่ครับดูการวางมือนะครับ วางที่เข่าด้านขวาเนี่ยจะมี เหมือนมือนี่เหมือนนิ้วโป้งแยกออกมานะครับ ลำแขนแล้วก็ดูแขนซ้ายมาแล้วก็เหมือนปางนี่ครับ ดูรูปทรงนะครับก็จะมีทั้ง องค์นี้ตัดชิดแคบแล้วก็จะมีแบบป้านกว้างด้วยนะครับ ฐานด้านล่างเนี่ยจะป้านออกมากว้างกว่านี้ ก็มีนะครับ อันนี้แคบมีกว้างก็มีจากนี้ลงมาก็จะกว้างมาอย่างนี้ แบบกว้างก็มีอันนี้แคบ เดี๋ยวว่าหลังจะทำแบบกว้างให้ดูแล้วก็เดี๋ยวทำแบบกว้างแล้วก็ เดี๋ยววันหน้าทำแบบกว้าง แล้วก็มาเปรียบเทียบกันให้ดูกับองค์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับดูนะครับถ้าอยู่ในกรอบสวยมากนะครับพระองค์นี้ พระผงสุพรรณนะครับ พิมพ์หน้าหนุ่มนะครับ หน้าหนุ่มหน้ากลางใกล้เคียงกัน สภาพไม่มีชำรุดเลยนะครับ เกศก็เป็นออกเป็นบัวตูมนะครับ มีหูสองฝั่งนะครับ มีหน้าอกครับ ดูไม่ยากครับดูตามก็พอแล้ว บางทีแทบจะไม่ต้องพูดอธิบายด้วยซ้ำแค่ดูเนี่ย บางคนเข้าใจก็แป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวเอานางพญาให้ดูด้วยอีกองค์เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เวลาก็ยังพอมี ดูกันไป นี่นะครับ ความแข็งของเนื้อนะครับดูทำร่วงนะ ไม่แตกไม่หักมันหินนะครับ พระเก่านะครับโอ้ยสมัยพระนเรศวรนะครับกี่ปีมาแล้ว ยิ่งใช้ยิ่งแข็งเหมือนหินยิ่งนานเหมือนหินไปเลย จากดินก็เป็นหินไปแล้ว คงทนนะครับอันนี้เดี๋ยวมาดู พระนางพญากันสักองค์หนึ่ง เป็นพิมพ์สังคติ พระนางพญาพิมพ์สังคตินะครับ เดี๋ยวมาชมกัน สังคตินี่ก็มีหน้าเทวดามีหน้านาง มีหลายกุเหมือนกัน อันนี้ก็ให้ดูเนื้อแรงก่อนอันนี้เหมือนเนื้อดินแรงนะครับ เก่านะครับ เขาแบบนี้เขาเรียกว่าเนื้อแรงดินแรงเหมือนดิน พวกกำแพง โบราณเก่าๆพวกวิหารเก่าๆนะครับ เขาเรียกว่าเนื้อแรง ซึ่งพระขุนแผนก็มีเหมือนกันเนื้อแรง นี่ครับเป็นพระนางพญาพิมพ์สังกตินะครับ พระนางพญาพิมพ์สังกติก็จะดูความหนาล่ำแล้ว ดูริ้วจีวรดูอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเพราะมีหลาย รูปทรงใกล้เคียงกันแต่ว่าความหนาของหน้าอกความหนาของใบหน้าหน้าตาที่ ต่างกันนิดหน่อยนะครับแล้วก็รูปทรงนิดๆหน่อยๆอันนี้ นางพญานะครับนี่ถ้าเป็นพิมพ์หน้าเทวดาหน้านางหน้าอะไรเงี้ยหน้าเทวดาก็จะมีหมวกเนี่ย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นมีหมวกหมดนะครับ เป็นพิมพ์สังกติเนี่ยเขาเรียกเป็นพิมพ์สังกตินี่ นี่ หน้าพระพักตร์มีเกศ แต่เนี้ยหน้าอกเนี่ยบางองค์ล่ำแขนล่ำเลยบางองค์หนาดินจะออกแดงๆก็ มีมวลสารฝัง นิดๆหน่อยๆปะปายกันไปเนี่ย ไหล่นะครับไหล่เนี่ยกับไหล่เนี่ย จะตรง หูข้างซ้ายเนี่ยเหมือนหมวกเทวดาเนี่ย บางองค์อะถ้าว่าสวยๆจริงๆก็จะนี่เลยครับ มานี่ครับแล้วก็มาต่อสังกตินี่เลยโค้ง โค้งมาหาแขนด้านลำแขนด้านขวานี่นะครับ จะเห็นเลยชัดเจนเลย แต่พระกุจะให้คมจะให้สวยเหมือนทุกองค์มันก็เป็นไปได้ยาก นอกจากว่าบางองค์สภาพดีและเจ้าของเก็บมาดีแล้วก็จะมีสังคตินี่ครับ แล้วก็เนี่ยตรงนี้จะพาดมานี่เลยมาชนแขน รูปทรงจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ แขนด้านซ้ายนะบางองค์นี่หนาก็หนาไปเลยนะครับโหหนาดูล่ำซ้ำเลย นี่ปลายตรงเนี้ยของนางพญาทุกองค์จะต้องแหลมสวยนะครับผิวนะครับ ปลายมือเนี่ยนิ้วมือเนี่ย จะแหลมสวยผิว กระดกทั้งพิมพ์ใหญ่ทั้งพิมพ์สังกติเลย นี่ครับดูแล้วก็มีความหนานะครับจะมาเทียบกับเนี่ยเทียบความหนากับ ผงสุพรรณผงสุพรรณจะไม่หนานะครับ
ไหน
ผงสุพรรณถ้าเกิดหนาก็จะเป็นเนื้อดินจะมีบางพิมพ์จะหนาอยู่
ไปตรวจ
มาดูด้านข้าง
ไม่ไปตรวจ
นี่ของนางพญานะครับ นี่พระกุนะครับอันนี้แท้
ไปกินข้าว
แบบแท้เก่าครับดูดิครับ ดูด้านหลังเป็นเขาเรียกว่าเนื้อแรงนะครับดินแรง
ส่งให้เขากลับแล้ว 200 บาท
มวลสารผสมผสานกันอยู่ในองค์พระนะครับ
อืม
อันนี้ก็ขึ้นอยู่ใน พระ Benjapakee เช่นกันครับ
ไปไหนมา
เดี๋ยวส่องกล้องให้ดูบ้าง <coughs> จะได้ลึกซึ้งครับ
ไปไหนมา
จะได้รู้ว่าพระ กุเป็นยังไง
โอ๊ย
พระ Benjapakee นะครับ
ไม่อย่างนี้ ไปกินมา
นี่นะครับ ความเก่าความสวยงามนะครับนี่ครับ พระนางพญา วันนี้โชว์2องค์ครับ พระนางพญา พระผงสุพรรณนะครับ ราคาก็แพงมากเหมือนกันนะครับ พระ Benjapakee นี่ขึ้นหลักล้านหมดนะครับ ตอนนี้ว่าจะปล่อยเช่ากับใครให้ใครเฉยๆนั่นเอง
อะไรแค่นี้เหรอ
แล้วแต่เจ้าของพระนะครับ ว่าจะพอใจกันเท่าไหร่ คนซื้อจะพอใจเท่าไหร่ แต่หลักล้านมีอยู่แล้วครับ พระนางพญาผู้หญิงห้อยในพุทธคุณดีมากเลย ค้าขายร่ำรวยเลยนะ แถมสามีกลัวอีก แต่อย่าไปเช่าผงสุพรรณให้สามีใช้อย่างเดียว <laughs> นี่เป็นคราบกุเก่าเป็นพระเก่านะครับ มีคราบกุเดิมๆคาอยู่เนี่ยไม่ติดไม่ออกเนี่ยแกะไงก็ไม่ออก ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละครับ คลาสสิกดีครับ กรอบของเขาก็มีอยู่พอดีเลย เดี๋ยวผมจะใส่กรอบไปดู เดี๋ยวผมจะเป็นพระองค์เล็กนะครับ ขนาดเล็กเนี่ย เดี๋ยววางในฝ่ามือเนี่ย จะอยู่แค่ตรงเนี้ยฝ่ามือเนี่ยครับ เนี่ยเป็นพระผู้หญิงสวยๆนะ ต้องเลี่ยมทองให้สง่าเลย มีพุทธคุณพระ
12
เดี๋ยวผมใส่กรอบไปดู ตอนนี้เดี๋ยวคาที่ผงสุพรรณไว้ก่อน
เหลือ12
แต่ว่าผมใส่กรอบสแตนเลสไว้อยู่ เพราะก็เก็บไว้เงี้ยไม่เลี่ยมทอง เพราะผมห้อยสมเด็จ ไว้ไปทำสร้อยเป็นห้อยได้5องค์อยู่ ให้ครบชุด Benjapakee ครับ เพราะเยอะมีอยู่หลายองค์อยู่นางพญา แกะกรอบไม่ได้แป๊บนึง จะทำให้ชมหลายครั้งแล้ว ไม่ได้ทำสักที นี่พอมาทำหายใจร้อนๆจมูกเลยนี่ พุทธคุณแรง ของแรงครับ จะ ลบหลู่ไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเป็นหวัดเลย <laughs> เดี๋ยวไม่สบายเลยนะ ของแรงเราต้องบูชาให้ดี ใส่กรอบไม่ดีจะแตกอีก ต้องไม่รีบ ต้องไม่ร้อน ถ้าเกิดเป็นกรอบทองจะสวยมากเลยนะครับอันนี้ผมก็ มีพระเยอะสับสนบางทีไม่รู้จะเอาองค์ไหนห้อยดี ห้อยสมเด็จนี่เป็นหลักไว้ก่อน นี่นะครับ ดูความสวยนะครับ พออยู่ในกรอบแล้วถ้าเกิดคิดว่าเป็นกรอบทองเนี่ย โอ้โหสวยมากเลย นี่ อันนี้ผมขยายนะ จริงๆแล้วองค์เล็กนะครับ เปรียบเทียบอย่างนี้ดู พออยู่ในกรอบแล้ว <laughs> สวยมากนะ เนี่ย ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ผมจ๊อยอ่างทองนะครับ ยินดีรับใช้ทุกท่านครับ รับ ต้องการพระอะไรติดต่อมาได้นะครับ มาสอบถามได้นะครับ พระเนี่ยผมมีเยอะมากเลยครับ แล้วมีทุกพระนะ ยิ่งพระเก่าๆนี่ยิ่งเยอะ ผมชอบสะสมพระเก่านะครับ พระเก่ารูปเก่า
หาใคร
ของเก่าทุกชนิดนะครับ ทั้งโหลไห ถ้วยชาม เบญจรงค์ผมก็รับเช่ารับซื้อด้วยนะครับ ผมชอบมากนะครับ ซื้อมาตั้งในบ้านนะครับ ตั้งประดับพระบูชา องค์ใหญ่ๆ พระเทวรูป ผมก็รับเช่านะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอลากันเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ คลิปนี้ไม่เห็นหน้านะครับ ผมอดนอนมาหลายคืนแล้วโทรมๆ <laughs> ฝากติดตามจ๊อยอ่างทองด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมผมวันนี้นะครับ สวัสดีครับ